พอพอพอช่วงนี้เป็นช่วงสงครามกำลัง ฮอตฮอตนะฮะ แต่วันนี้นะฮะ เราจะพูดถึงสงครามที่เกิดขึ้นในลายมือของทุกท่าน
อืม
แล้วผมก็จะนำเสนอนักรบท่านหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงเลย
อืม
นะฮะ ทำชีวิตตัวเองสู้ศึกสงครามในสงครามธุรกิจต่างๆนานาจนเป็นระดับที่ว่าเป็นเศรษฐีตัวจริง นะฮะ
อืมอืม
คนที่เป็นเศรษฐีตัวจริงนั้น มีมือแบบไหน มีลักษณะอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะนำเสนอ อันนี้มาดูของมือของนักรบที่เราเรียกว่าเป็นเศรษฐีตัวจริงนี่นะฮะ
อ่ามาดูนะคะเศรษฐีตัวจริงนะคะอันนี้จะไม่ได้มือสั้นนะเป็นมือยาวอันนี้เป็นมือของระดับผู้บริหารใหญ่
นักรบ อ๋อ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เห็นไหมฮะฝ่ามือแข็งสู้ชีวิตไม่ถอยต้องมีแน่คนที่ทำธุรกิจ ต้องฝ่ามือแข็ง เส้นสมองออกอังคารสูงแต่ยาวคนนี้กล้าปะทะแต่ตัดสินใจช้า
อืม อื
และก็เป็นคนเส้นสมองกับเส้นชีวิตห่างเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง
ม ครับ
นะคนนี้เป็นคนนิ้วยาวฝ่ามือยาวคนนี้จะทำงานด้วยมันสมองแต่นั่งสั่ง
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ อ่าเป็นหัวธุรกิจอยู่แล้วนะคะ
อืม
ฝ่ามือต้องแข็ง นะเห็นไหมคะ
อืม
เป็นคนที่กล้าแต่เขาก็ตัดสินใจช้านะ นะคะ เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์มือขวาก็หมายถึงลูกค้าสนับสนุนอันนี้รู้ไปแล้วล่ะนะคะ
อืม
ฉะนั้น นะคะ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสำเร็จ
ครับ
เราจะทำอาชีพอะไรเราจะต้องรู้จริงในอาชีพนั้น
อืม
ๆอย่างสมมติคุณจะทำอะไรล่ะ
ครับครับ
คุณจะทำธุรกิจอะไรคุณจะส่งของไปนอก
อืมอืม
ทำธุรกิจไปนอกคุณต้องรู้กฎหมายระหว่างประเทศคุณต้องรู้จุดด้อยจุดเสียถ้าไม่สำเร็จคุณจะแก้ไขยังไง
อืม
นะคะการที่เขาจะจ่ายเงินจ่ายอะไรแล้ว
อืม
ตลาดนั้นเป็นยังไงยังไงอะไรก่อนที่จะตั้งโรงงานนี้ต้องศึกษาหมด แต่นี้ลูกค้าที่มาหาพี่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ที่ ในที่พี่มองเนี่ยนะคะ
ครับ
บุคคลที่ไม่ประสบความสำเร็จ
เออ
เราไม่ได้มองไปถึงนักธุรกิจใหญ่นะธุรกิจทั่วๆไป
ครับ ครับ
วันนี้ก็เจอ นะคะ
อืม
วันนี้ก็เจอคือมองตลาดไม่ออก นะคะ
อืม
หนึ่ง เอาแค่ไป ค้าขายทั่วๆไปอ่ะนะเป็นขายอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่ง
อืม
ถ้าคุณขายคุณก็ไม่ต้อง อาจจะอยู่ที่บ้านนะคะหรือปัดเปิดร้านเล็กๆแล้วก็ทำออนไลน์
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะขายข้าวผัดกะเพรา
อืม
ถามพี่ก็ถามว่าข้าวผัดกะเพราของคุณพิเศษกว่าคนอื่นยังไง
เออ
เพราะคุณขายห้าสิบบาทแล้วต้องให้แก๊ปมาวิ่ง
ครับ
ไม่ตกเจ็ดสิบแปดสิบพี่ตอบคุณตอบพี่ได้ไหมว่าข้าวผัดกะเพราของคุณมีอะไรบ้างพิเศษยังไง
อืม
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้โอ้
นะคะ
มีมีแววแล้วมีแววแล้วมีแววมีแววล่มเดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะเราจะนำเสนอ
ค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวจะเสนอเดี๋ยว
มือมือของคนที่แบบเรียกว่า
อ่า
ถ้าไปเรียกว่าศึกสงครามทางธุรกิจนี่คุณมีสิทธิ์เฟลได้ง่ายๆมือนะฮะมือแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเน้นไปตรงที่ว่าของคนที่สำเร็จ
อืม อืม
ซึ่งท่านก็จะเห็นท่านก็ลองเปรียบเทียบมือของท่านกับมือของ
คือพูดง่ายๆก็คือคุณจะลงสนามคุณต้องอ่านเกมออก
ของคนนี้ เออ
ต้องอ่านเกมออก
อื
ในการลงทุน
ม
เข้าใจไหมคะถ้าคุณไอ้นี่ก็ไม่เป็นไอ้นั่นก็ไม่เป็นแล้วอยากจะทำธุรกิจนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่มีไม่เป็น
อืม อืม อ่านเกม การอ่านเออมีมีไหมครับคนนี้มีมือที่มันบ่งชี้ว่าอ่านเกมเก่งไหมฮะ
เขาอ่านเกมเก่งค่ะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขารู้อะไรเขารู้จริง
อ๋อคือนี่ฮะหมายเลขหกนี่ใช่ไหมฮะในใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มือมือหมาย
เส้นผู้เชี่ยวชาญคือรู้จริง
อ๋อนี่เขาทำอะไรเขาจะรู้จริงคือดอกจันหรือว่าเส้นกากบาท
ค่ะ อ่าเป็นดาวหรือกากบาทที่นันพฤหัสค่ะ
ที่เนินพฤหัสนี่นะฮะ อืม
เดี๋ยวนี้ธุรกิจไม่ใช่ง่ายการแข่งขันสูงถ้าคุณไม่รู้จริงคุณทำไม่ได้
อื ม
เงินคุณลงทุนมันก็เจ๊ง
สำคัญเลยนะ ไอ้การรู้จริงเลยนะฮะสำคัญเลยนะฮะท่านผู้ชมครับทำอะไรนะในยุคนี้นะ
อืม อืม ค่ะ
เอาให้มัน บางทีแค่อย่างเดียวนะเอาให้มันแน่นๆเลย มันทะลุได้
ทำข้าวมันไก่ก็ให้อร่อย
ใช่มันให้มันกระจ่างเลยเรียกว่าเป็นเอ็กซ์เพรสด้านนี้
อ่า จบ
เรียกว่ารู้ทุกอย่างรู้ว่าพลิกพลิก
อืม แล้วก็รวยกันมาเยอะแยะแล้วอืม
ใช่พลิกแพลงนิดหนึ่งเดียวได้รสชาติที่มันอร่อยขึ้น
ใช่
ป้างขึ้นเปรี้ยงขึ้นโอ้โหนี่นะเอาให้รู้จริงจริงเนี่ยนะเออ
อืม
เป็นยุคสมัยของการรู้จริง
แน่นอนค่ะการแข่งขันคุณรู้จริงไหม
อืม
คุณเก่งจริงไหม
เออ
คุณเหนือกว่าคนอื่นตรงไหน
โอ้นี่สำคัญ พี่ไม่จะเน้นอยู่เสมอนะฮะเพราะฉะนั้นคุณที่มาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่พี่ไม่จะถามการถามนี่ก็เพื่อที่จะ
อืม ค่ะ วางแผนให้
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่ออะไรละฮะเพื่อจะช่วยท่านอย่างแบบเต็มที่มากที่สุดคือจะไม่ได้พูดแบบคุมๆไป เหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างมีประกันอะไรมีใช่ไหมฮะมันก็พูดแบบคุมๆไปแต่ถ้ารู้ว่าท่านทำประกัน โอ้ทีนี้พี่ไม่จะช่วยแบบเจาะลึกเลย
อ่าไปหาคนนี้คนนี้อะไรประมาณนี้
เอาภูมิ ใช่เอาภูมิความรู้ของพี่พัชนีนี่มาใส่ว่าพอพี่พอดูลายมือจะรู้ว่าจังหวะของท่านจะดีตอนไหน
และอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะพอพูดถึงประกันพี่ก็ผ่านงานประกันมาเยอะ
นะฮะ อ่า เออนี่ยิ่งเข้าเลย
อ่าพี่ก็จะรู้ว่าคนจะทำตัวไง
ยิ่งช่วยได้เยอะเลย
จ้ะฮะก็ต้องทำได้
เออเพราะมีประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวพี่พัชนีนี่ผ่านมาทุกทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ ผ่านมาทุกอย่างทำไร่ไถนาหมดแล้ว
อย่างประกันนี่ก็ขึ้นไปถึงนายก
อ้อแต่ยังไม่ผ่านการเป็นเมียน้อย เพราะไม่มีใครเขาเอา <laughs> เลยตอบไม่ได้ <laughs> เก่งงงเลย
นะ คลิปนี้ก็ไปนะฮะ คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมครับเราจะนำเสนอ เอ่ออย่างที่เราว่ากันมานะสงครามมันก็จะมีผู้พ่ายแพ้ เราจะนำเสนอมือของนักรบซึ่งแบบเรียกว่าถ้ามาดูลายมือกับพี่พัชนี พี่พัชนีต้องพยายามช่วยอย่างเข้าเต็มที่นะฮะแต่ก็เหนื่อยมาก
จะดูว่าคนนี้ควรจะออกแนวอะไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาพบคนที่ลายมือไม่สวยแต่รวยได้
ครับ อ่า
แล้วเขาก็เพิ่งมาหาพี่ที่ราชบุรี
นี่นะฮะ
อ่าไม่ใช่แต่คล้ายๆลักษณะอย่างนั้นอ่า
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อคล้ายๆลักษณะนี้ทำนองนี้
มือไม่สวยก็รวยได้
แต่ก็สามารถทำให้รวยได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ